สวัสดีครับ วันนี้เราจะรีวิว Midjourney นะครับ ซึ่งเป็น AI ที่ช่วยสร้างภาพนะครับ วันนี้เราจะเอา Midjourney มาทำสื่อกันนะครับ เดือน August ปี 2024 ณ ปัจจุบันที่เรากำลังรีวิวเนี่ยเขายังเป็น number one อยู่เนาะแต่ว่ามีอีกหลายค่ายที่สร้าง AI มาเพื่อแข่งกับเขานะครับ วันนี้ก็ลองมาดูกันว่า น่าจะเป็นเครื่องมือที่พร้อมที่สุดแล้วนะครับ มันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็เราจะใช้ ChatGPT นะครับในการช่วยเขียน prompt ด้วยนะฮะ ก็เราลองมาดูกันว่าในการทำงานจริงอะครับมันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยเราคงจะพูดอยู่ 3 มุมก็คือเครื่องมือต่างๆ ที่อยู่ใน เว็บที่เป็นเว็บ Midjourney นะครับ ปัจจุบันนี้ทำงานผ่านเว็บได้แล้วนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ย ก็มีการให้ ทดลองใช้งานฟรีนะครับ สร้างภาพได้ประมาณ 20 รูป ซึ่งคนทั้งโลกอะครับก็เข้าไปรุม ซึ่งบางช่วงก็ คนที่ใช้ฟรีก็ไม่สามารถใช้ได้เนาะก็คือเซิร์ฟเวอร์มันก็ค่อนข้างเต็มนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรารีวิวแบบที่เป็นแบบเสียเงินนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของการนำไปใช้จริงนะครับ ว่ามันต้องมีวิธีคิดวิธีทำอย่างไรนะครับ แล้วก็เรื่องของการสั่ง AI ว่าต้องเอา AI มาช่วยในส่วนไหนได้บ้างนะครับ โจทย์วันนี้เนาะก็คือผมตั้งโจทย์ว่าเป็นงานที่เป็นไนกี้นะครับ โดยคอนเซปต์ก็คือเราจะเอารูปปั้นเดวิดนะครับมา เป็นนักวิ่งนะครับ ใส่รองเท้าไนกี้นะครับ แล้วก็ คอนเซปต์ก็คือเป็น just do it นะครับ โดยที่มี reference ก็คือตามรูปภาพนี้ก็คือเป็นนักบาสนะครับ ที่กระโดดทำท่าลอยตัว แต่ว่าวันนี้มันจะไม่ใช่ในมุมของบาส แต่ว่าเป็นมุมของนักวิ่งนะครับ ประมาณนี้ก็คือแค่เอาตัวที่เป็นรูปปั้นมาใส่รองเท้าวิ่งนะครับ ลองมาดู mood and tone กันนะครับ อันนี้เป็นภาพที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะได้ mood and tone ประมาณนี้นะครับ ก็คือ จะได้รูปปั้นเนาะแล้วก็ใส่รองเท้าไนกี้อย่างที่เราบอกจะเป็นรูปปั้นนะครับ ยืนอยู่ใน museum เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อยู่ในโถงนะครับ แล้วก็มีคำว่า just do it นะครับ อันนี้เป็น artwork ที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว เรามาดูวิธีการกันว่า ถ้าจะให้ได้อารมณ์ประมาณนี้มันมีวิธีคิดวิธีทำแบบไหนบ้างนะครับ อ่ะเราลองมาดูกัน ก่อนอื่นนะครับ ตัวที่เป็น ข้อมูลนะครับ ผมก็จะใช้ตัวที่เป็น วิกิพีเดียนะครับ ก็คือ search ในรูปของเดวิดนะครับ ก็จะเป็นรูป artwork นะครับที่เกิดขึ้นมาจากการปั้นนะครับของไมเคิลแองเจโลนะครับ บางคนก็เรียกมิเคเอลแองเจโลนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีภาพที่เป็นภาพที่ได้มาจากตรงที่เป็น museum ของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ผมใช้เป็น เป็นซอสนะครับในการที่จะมาใช้งานต่อนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องไปทำความรู้จักกับเรื่องเครื่องมือก่อนนะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่เป็น midjourney.com นะครับ เมื่อก่อนนี้ครับต้องใช้ผ่าน Discord ปัจจุบันนี้เราสามารถทำงานผ่านเว็บไซต์โดยตรงได้นะครับ มาดูเครื่องมือแต่ละจุดกันนะครับ ว่าตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะผมอาจจะไม่ได้อธิบายละเอียดยิบๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะได้พอรู้ว่าผมใช้เครื่องมืออันไหนเป็นหลักแล้วกันนะครับ ที่เราเห็นเป็น dark mode นะครับ เราสามารถปรับเป็น light mode ได้เนาะตอนตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ dark mode ผมว่ามันชัดเจนกว่านะครับ กดตรง random อะครับ มันก็จะเป็นการ random นะครับ part ที่เป็น part ของ รูปภาพอะครับ มันก็จะ feed ขึ้นมาเนาะหรือว่ากดตรง random มุมตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะ random มาเรื่อยๆนะครับ กรณีที่เราชอบภาพไหนอะครับ เราก็จะสามารถไปที่ภาพนั้นได้นะครับเดี๋ยวผม random อีกรอบนึงเนาะ อันนี้นะครับเป็น random ถ้าเกิดไปที่ตรง hot เนาะ hot แปลว่ามีการไลค์เยอะนะครับ ประมาณนี้ก็จะสังเกตว่ามีภาพนู่นนี่นั่นนะครับ สมมุติว่าผมชอบภาพนี้นะครับ ผมกดรูปหัวใจนะครับ แล้วกดรูปหัวใจปุ๊บเนี่ยเขาจะไปปรากฏนะครับอยู่ที่ไลค์นะครับ เราไลค์ตรงนี้ไว้นะครับ ประมาณนี้เนาะ สังเกตได้ว่าผมก็จะไลค์พวกรูปปั้นพวกงานอะไรที่เป็น reference เอาไว้นะครับ เพื่อเราจะได้ใช้ prompt เขานะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเรา search เนาะสมมติว่าเราเอารูปนกนี้แล้วกันนะครับ แล้วเรากดเอารูปนี้แล้วกันนะครับเป็นรูปปั้นแล้วกันเนาะรูปปั้นนะครับ ผมกด search เพื่อจะดูนะครับ ว่ามีหมวดพวกนี้เป็นอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือจะโผล่ขึ้นมาเนาะเป็นหมวดของรูปปั้นนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าผม search ตรงรูปภาพนี้นะครับ เป็นรูปแว่นตานะครับ แว่นขยายเนาะก็จะได้ภาพ art ประมาณนี้มานะครับโอเคเนาะ อ่ะผมกลับไปที่ art ใหม่นะครับ ผมไปที่ hot เนาะ ไปดูรูปภาพที่ เป็นรูปภาพนี้นะครับ ถ้าต้องการรูปภาพเป็น product วางแบบนี้นะครับ เราก็กดที่รูปแว่นตาหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นเซตของ พวกที่เป็น Product นะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ตัวที่เป็นฟังก์ชันในการ search ด้วยแว่นขยายแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เซตที่ไม่ต้องไปพิมพ์ search หานะครับ แต่จริงๆเราก็พิมพ์ search ได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะโอเค มาที่ hot เรียบร้อยปุ๊บนะครับ เราก็ไปที่ top day นะครับ ก็คืออันนี้เป็น top ของวันนะครับ แล้วก็ top ของ week นะครับ แล้วก็ top ของอ่ะภาพนี้ผมชอบเนาะ กดหัวใจไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหายนะครับ แล้วก็รูปนี้ชอบนะครับ กดหัวใจไว้ก่อน แล้วก็เป็น top ของเดือนนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือภาพนี้น่ารักนะครับ กดเอาไว้ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือการใช้นะครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าเราต้องการที่จะใช้นะครับภาพนี้นะครับในการ generate รูปใหม่นะครับ เราสามารถกดตัว T ตรงนี้นะครับปุ๊บ มันจะขึ้นมาเป็น prompt เรียบร้อยเลยนะครับ ก็เวลากด enter หนึ่งครั้งเนี้ยนะครับ ก็จะไปแบบที่ใช้ prompt ตัวนี้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเราจะใช้รูปตัวนี้นะครับ เป็นรูป reference นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า cat ไปเฉยๆนะครับ โดยใช้รูป reference อันนี้เนาะอาจจะเป็น ตอนนี้เนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่ 3 อันนะครับ ก็คือใช้ ref รูปใช้สไตล์รูป แล้วก็ใช้รูปโมเดลนี้นะครับเราลองกดเป็นโมเดลนี้ก็คืออยากได้เจ้าแมวเหมียวตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เป็น cat เนาะ แต่ว่าเป็นแบบ black เนาะ black cat ละกันโมเดลตัวนี้มันได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวลองดูก่อนละกันนะครับ อ่ะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันนะครับที่ใช้งานนะครับ เราสามารถกดไลค์ตรงนี้ผมบอกไปแล้วเนาะก็คือจะได้ artwork มาตรงนี้มา แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการ search หาเนาะเช่น เป็น แมวดำเนาะแมวดำ เราสามารถ search ตรงนี้นะครับ ไปที่ random เนาะแล้วก็ไปที่ search เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เป็นรูปที่เป็นแมวดำทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือวิธีการใช้ search แบบด้านบนนะครับ โอเค เรามาดูกดอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือปุ่มที่เรา create เมื่อกี้นี้นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าเขาทำตัวที่เป็น งานออกมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเมื่อกี้นี้นะครับ เราใช้ตัวที่เป็น prompt นะครับของรูปเมื่อกี้นี้แล้วก็ generate มานะครับ ก็จะได้รูปภาพประมาณนี้ออกมานะครับ ก็เป็นรูปภาพที่ยึดตัวที่เป็น รูปแมวนะครับ ของตัวที่เป็นต้นแบบเมื่อกี้นี้โอเค ต่อมานะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ ไปที่ เอาเป็น top เอาเป็น hot แล้วกันนะครับ เป็น hot แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการใช้รูปภาพนะครับ ที่เป็นรูปภาพ นี้นะครับรูปภาพนี้เนาะ เราสามารถที่จะกดนะครับ ด้านล่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ ว่าใช้ prompt ตัวนี้นะครับใช้สไตล์ตัวนี้นะครับ หรือใช้ image ตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นการ Copy ขึ้นไปที่ทำการ search ตรงนี้เลยนะครับ หรือเราจะมีการปรับเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือไปที่ค่าการปรับอันนี้นะครับ คือเราอยากได้ตรงที่เป็น1ต่อ2เลยนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของแนวยาวเลยนะครับ ก็ปรับได้เหมือนกันว่าเป็น portrait เป็น square หรือเป็น landscape นะครับไปที่ ตัวที่เป็นแนวยาว1ต่อ2เลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะสามารถเซตได้สไตล์นะครับ variety นะครับ ประมาณนี้ ว่าจะมีความต่างจากตัวนี้แค่ไหนนะครับ อาจจะไม่ได้ต่างมากเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเยอะนะครับ ก็ 4 อันที่ generate มาอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนเยอะนะครับ ประมาณนี้ โอเคเนาะผมใช้ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เรากด enter ไป 1 ครั้งนะครับ ก็จะทำการ generate รูปภาพขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นรูปภาพที่เขากำลังสร้างขึ้นมานะครับ ก็ปล่อยให้เขาทำไปเนาะ มาดู organize organize ก็คือเราสามารถเซตนะครับ ตัวที่เป็น เรื่องของ รูปอะครับเป็นโฟลเดอร์ได้นะครับ ก็มีโฟลเดอร์เนาะแล้วก็ create folder ใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ตัวที่เป็นโฟลเดอร์ไปอย่างเช่นอันเนี้ยมันคือภาพสมมติว่าเซตของเดวิดแล้วกันนะครับ เราก็ create ที่เป็นเดวิดนะครับเข้าไป ก็จะได้ภาพที่เป็นของเดวิดเนาะ เราไปที่ all image นี้นะครับ แล้วก็เราก็ไปจัดการนะครับ ว่าเราจะใส่เข้าไปนะครับในของเดวิดประมาณนี้เนาะก็คือก็จัดการเรียบร้อยไปนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเซตในเรื่องของ detail นะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะฮะ อันนี้เนาะ เราไปดูที่เขาทำก่อนนะครับเราก็จะได้ภาพมาสไตล์ที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็นความแตกต่างของ 4 อันเนี่ยเราไม่ได้ทำให้มันแบบต่างกันมากๆนะครับ ก็จะได้ภาพที่แบบละมุนละมุนแบบนี้มานะครับ ก็เป็น tiger เนาะภาพ tiger นะครับ แล้วก็มี reference ที่เป็นของเดิมนะครับ โอเค organize จบแล้วนะครับorganize เนี่ยไปลอง ดูเอาแล้วกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู part ที่เป็น create นะครับ มาเริ่มโปรเจกต์กันนะครับ part ของโปรเจกต์เนี่ยจากเดิมเนี่ยเราสามารถที่จะพิมพ์ตัวที่เป็นเดวิดตัวนี้นะครับ แล้วก็ search หาได้เนาะ โทษทีเป็น random ครับเป็นเดวิด นะครับ ก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เราก็อาจจะ search ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ดูว่าโอเค โครงสร้างเป็นประมาณนี้นะครับ มีแบบที่เป็น run ไหมนะครับ สมมติเนาะเราลองหาที่เป็น run นะครับ ถ้าไม่มีใช่ไหมครับ เราก็ลองพิมพ์นะครับ ไม่มีก็จะเป็นลักษณะที่แบบ มีก็คือใกล้เคียงประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะมามัวแต่หานะครับ แล้วก็ใช้ prompt ของคนอื่นท่านอื่นที่สร้างมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตามที่เราต้องการเนาะแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษด้วยนะครับ มันก็จะทำให้งานยากขึ้นนะครับ วิธีการนะครับก็คือเราก็ไปเซฟรูปภาพนี้นะครับ มาไว้ที่เครื่องนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะไปใช้ ChatGPT นะครับ ซึ่ง ChatGPT เนี่ย เป็นเวอร์ชั่นฟรีนะครับที่ผมใช้อยู่เนาะ เราก็ทำการอัปโหลดข้อความตรงนี้นะครับอัปโหลดรูปภาพครับจากคอมพิวเตอร์เนี่ยขึ้นไปนะครับ ยกตัวอย่างเนาะก็คือสมมติผมใช้ภาพนี้แล้วกันนะครับ ผมเซฟเนาะแล้วก็เซฟลงเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็เอารูปภาพที่ผมเซฟขึ้นนะครับอัปโหลดนะครับไปที่รูปคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือรูปนี้ รูปนี้นะครับ ผมอัพขึ้นไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมสั่ง prompt ตัวนี้เป็นภาษาไทยเลยนะครับ ก็คือต้องการเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำไว้แล้วเนาะก็คือช่วยเขียน prompt สั่งงาน Midjourney เป็นภาพนี้โดยต้องการให้ตัวที่เป็นsculpture ตัวที่เป็นเดวิดเนี่ยอยู่ในท่าวิ่งแล้วก็ใส่รองเท้าไนกี้นะครับ เราก็ enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อขอ prompt นะครับ เขาก็ให้ prompt ผมมาเนาะว่า prompt เนี้ยก็คือใช้ตัวนี้นะครับ create image นะครับของมี Michelangelo David Sculpture อะไรประมาณนี้นะครับ เรามาดูเนาะ เขาให้ prompt ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะให้ prompt คนละอันมาได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นอันบนที่ผมสร้างใช้สร้างรูปตามต้นแบบเนาะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าถ้าเกิดเป็น prompt ตัวที่เป็น prompt ตัวใหม่อะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบไหนเนาะผมก็ไปที่ตัวที่ Midjourney ตัวนี้นะครับ เรา paste ลงไปนะครับ เมื่อ paste ลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสังเกตตรงนี้เนาะจริง ๆ แล้วอะไปดูที่ image size ก่อนนะครับ ว่าเราอยากได้ประมาณไหน ผมคิดว่าอยู่ประมาณสัก กว้างหน่อยสัก2ต่อ3อย่างเงี้ยนะครับ ก็โอเค แล้วก็ลองดูให้มันมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับผมเอาประมาณนี้ก่อนแล้วผม enter ไปเนาะ แล้วลองดูว่าภาพได้ประมาณไหนนะครับ แต่ภาพที่ผมสร้างไปสำหรับการใช้งานนะครับ ผมได้ภาพเซตแรกมาครับ ก็คือภาพเซตนี้นะครับ ภาพเซตนี้นะครับ ก็คือทั้งหมด 4 ภาพ นะครับ แต่ตัวที่เป็น รูปทรงอะครับผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนรูปปั้นที่อยู่ใน museum จริงเนี่ยนะครับ ดูมันวิ่งไปหน่อยนะครับ ก็เลยมีการ create นะครับ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยใช้ตัวที่เป็น prompt ตัวนี้นะครับ prompt ตัวนี้เนาะ อันนี้นะครับ prompt ใหม่นะครับ prompt ตัวนี้ผมเอามาจาก part ที่เป็น part ของ อันนี้นะครับ ของ Gemini เป็น โทษที ไม่ได้ใช้ Gemini นะครับ เหมือนจะใช้ prompt ที่ อยู่ในนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ มีการปรับนิดหน่อยนะครับโอเค ก็จะได้ตัวที่เป็น art นะครับ ที่เป็นอารมณ์ประมาณนี้มานะฮะ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของตัวที่เป็น prompt อันเมื่อกี้นี้นะครับ ที่เป็นอันใหม่เนาะก็จะเป็นลักษณะของอารมณ์ประมาณนี้ครับ ซึ่งก็ลองดูนะครับว่า มันมีความใกล้เคียงกับภาพในหัวของเราหรือเปล่าเนาะ นี้ผมกลับไปที่ตัวที่เป็น prompt อีกทีหนึ่งนะครับ ผมลองเอา prompt แรกนะครับ prompt แรกที่ได้เนาะ นะครับ กลับมาที่ อันนี้นะครับ แล้วผมปรับ ตัว variant เป็น0แล้วกันนะครับสไตล์101 Variance 10 แล้วกันนะครับ แล้วก็ อยากได้ทรงที่เป็น ทรงสูงหน่อยนะครับ9ต่อ16 มันจะได้สูงสูงหน่อยนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ create ไปจนกว่าเราจะได้ตัวที่เป็น รูปปั้นที่เราคิดว่าโอเคนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าโอเค อันนี้ก็เอาไปใช้นะครับ แต่ว่าภาพที่ผม create มาแล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคก็คือภาพนี้นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะ upscale ได้แต่ว่าเวลาผมเอาไปใช้งานนะถ้าเป็นงาน art ที่มันเป็นงาน art ใหญ่อะผมก็ตัวที่เป็น upscale นะครับ แล้วก็มันจะมี2เม็ดปุ่มเนาะก็คือ upscale แบบที่ไม่ปรับอะไรกับ upscale แบบที่ creative ขึ้นเนาะเราลองดู 2 อันนี้แล้วกันนะครับ ก็คือผมกดไปทั้ง upscale แบบธรรมดาแล้วก็ upscale แบบที่ creative แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ก็ ให้มัน generate เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าอันที่ผมเอาไปใช้งานคือผมอันนี้นะครับคือ copy image แล้วผมก็ไปแปะใน Canva เลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวลองไปดูที่เราทำไซส์ใหญ่ละกันนะครับ นะครับ เมื่อ generate ใหม่อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นรูปภาพ ประมาณนี้ นะครับ โอเค เราลองไปดูอันที่เขา generate ขึ้นมาละกันนะครับ แบบที่เป็นภาพใหญ่นะครับ ที่เป็น upscale นะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเนี่ย ผมคิดว่าเอาไซส์เล็กไปเลยดีกว่าเนาะ ผม copy ไปนะครับ แล้วก็เอาไปวางที่ตัว art เปล่าๆนะครับ อันนี้ก็คือเราก็จะได้ art ที่ copy มาอันนี้ความดีงามของ Canva คือมันสามารถ copy paste ได้ถ้าเกิดมันอยู่ในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วผมจะกดตัวที่เป็น background remover ไปนะครับ ก็คือลบพื้นทิ้งนะครับ เราก็จะได้งานที่เป็น งาน art ตรงนี้มาแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะใช้ภาพที่เป็นภาพในโถงนะครับ นี่ผมบอกไปแล้วเนาะว่าภาพในโถงเนี่ยผม สั่งตัวที่เป็น ChatGPT อะครับในการที่จะ เขียน prompt เหมือนกันนะครับ เอาภาพตรงนี้นะใส่เข้าไปนะครับ ก็จะได้ prompt ตรงนี้มาเนาะ ผมก็ copy นะครับ แล้วผมก็เอาไปแปะนะครับ แต่สิ่งที่ได้เนี่ยมันออกมาเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ อารมณ์ประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่เหมือน มันยังไม่เหมือนจริงอยู่ดีนะครับ ประมาณนั้น งั้นผมก็เลยเอาวิธีการก็คือง่ายสุดก็คือเอาภาพจริงตรงนี้นะครับ ไปเลยนะครับ ก็คือภาพตรงนี้นะครับ เอาไปเลย เอาไปเลยก็คือผมก็ไปอัปโหลดนะครับ ตรงนี้เข้ามานะ แล้วก็เราก็จะได้ภาพโถงตรงนี้เป็นภาพจริง เห็นไหมครับ เป็นภาพจริงเนาะ อันนี้เป็นโถงที่อยากได้นะครับ ซึ่งเราสามารถขยายสเกลนะครับ จนกระทั่งโถงตรงนี้นะครับ มันใหญ่พอ แต่ประเด็นเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมันก็ยังมีภาพที่มันเป็นรูปปั้นของเดวิดอยู่ตรงกลางถูกไหมครับ นี้เนี่ยเราไม่อยากได้นะครับ วิธีการก็คือเราสามารถที่จะใช้ edit นะครับ แล้วก็ใช้ Magic Erase นะครับ ใน ตัวที่เป็น ใน Canva เนี่ยครับ แล้วทำการลบได้เลยนะฮะลบได้เลยเนาะ จากเดิมครับของเดิมเนี่ยเราจะต้อง ไปทำการลบใน Photoshop ในนู่นนี่นั่นเนาะเดินผ่านอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันมี ฟังก์ชันอยู่ในนี้แล้วเนี่ยมันคือง่ายมากนะครับทักษะเนี้ยจากเดิมเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับต้องมีความสามารถในการเดินผ่านเพื่อจะ retouch ให้มันเนียนนะครับตอนนี้ก็คือเราก็ใช้ฟังก์ชันในการลบได้อย่างรวดเร็วนะครับ กดอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่เนียนเดี๋ยว edit ใหม่นะครับ เขาก็ทำการลบไปนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเอา ตัวที่เป็น layer เนี่ยครับไว้หลังสุดเนาะไปที่ layer นะครับจะกด show layer ก็ได้นะครับเพื่อจะลากให้มาเป็น ตัวที่เป็นไม่ล่างสุดนะครับประมาณนี้อันนี้คือ show layer นะครับ ประเด็นก็คือผมต้องการที่จะเอาเฉพาะ ตัวพื้นด้านหลังตัวนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ทำการ ยืดแล้วก็ crop ไปเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ ผม crop ตามต้นแบบที่ผมเอาไว้ข้างล่างหน่อยโอเคอุโมงค์โค้งพอดีตรงกลางแล้วกันนะครับ โอเคเราก็จะได้ตัวที่เป็น background มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ crop บนล่าง ประมาณนี้นะครับเราลงมา เต็มจอเห็นไหมครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการปรับ ค่าสีทุกอย่างนะครับก็ทำการ edit นะครับแล้วก็มา adjust นะครับของ color นะครับข้างหลังเนี่ยจริงๆแล้วมันทำให้ชัดได้นะครับโดยการใช้ฟิลเตอร์นะครับแต่วันนี้ เราอยากได้ข้างหลังที่มันรู้สึกที่มันเบลอๆหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำให้มันชัดนะครับแต่ว่าเราต้องลดความสดลงนะครับให้เป็นเหมือนกับ artwork ที่มันออกแบบเทาๆหน่อยนะครับประมาณนี้ โอเคเนาะแล้วก็ลด shadow ตรงนี้ ลดไฮไลท์ลงนะครับให้มันดูแบบ เข้มหน่อยละกัน contrast น้อยๆ ประมาณนี้นะครับ ของ shape เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้มันค่อนข้างเบลอนิดนึงก่อน ให้มันฟุ้งๆหน่อยนะครับตัวหน้าเนี่ยมันจะได้ชัด อ่ะโอเคนะครับ เราก็จะได้พื้นได้อันนี้เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนของการทำตัวที่เป็น ตัวหนังสือนะครับ วิธีการก็ไปที่ฟอนต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ ไปเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะขยายใหญ่นิดนึงเวลามันซ้อนกัน แล้วก็เปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นสีขาว สีขาวเนาะ แล้วในนี้เนี่ยเราจะต้องทำ2เซตนะครับเซตนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา copy ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเซตนี้ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเขาให้เป็นแค่เส้นที่เป็นเส้น stroke นะครับ ไปที่ Effect นะครับเปลี่ยนตรงนี้เป็นแค่เส้นนะครับเอาแค่บางๆก็พอ ให้พอเห็นนะ อันนี้คือ grouping ให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็เซตนี้นะครับกรุ๊ปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอามาซ้อน แล้วเราก็ไปที่ Show Layer ก็ได้ครับ Show Layer เนาะแล้วเราก็ไปลากให้มันซ้อนกัน ตรงนี้ ตรงข้างหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ part ที่มันเป็น just do it แล้วเราก็ ใส่โลโก้ลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นโลโก้ของ งานนะครับ กด remove background ไปหน่อย อ่ะโชว์แล้วนะครับ อันนี้ก็จะได้งานที่เป็นงานตามต้นแบบเมื่อกี้นี้ที่ผมทำเอาไว้นะครับตั้งแต่ตอนแรกเนาะจะมีความต่างเล็กน้อยเรื่องของการปรับสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ก็ทำไปแล้วรู้สึกว่าสีนี้มันสวยกว่าก็ทำประมาณนี้อันนี้คือวิธีการใช้งานเนาะผมรีวิวครั้งหนึ่งนะครับก็คือเราไปที่ตัวที่เป็นข้อมูลของเรานะครับแล้วเราก็เซฟรูปภาพอะครับที่เราต้องการสร้างนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ตัวที่เป็น ChatGPT ช่วยในการสร้าง prompt นะครับนำ prompt นะครับที่เราได้มาครับมาทำการสร้างรูปภาพที่เป็นองค์ประกอบนะครับให้นึกถึงการที่ แบ่ง Object เป็นท่อนๆเป็นเรื่องๆนะครับ แล้วก็เอา Object อะครับมาประกอบกันในให้เป็น Artwork นะครับ ในงานออกแบบเรานะครับก็จะได้งานออกแบบที่เป็นงานตรงตามคอนเซปต์ของเรานะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีในการ ทำสื่อนะครับแบบที่ เอาไปใช้งานจริงได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับก็ พบกัน EP หน้าสำหรับการรีวิวพวกเครื่องมือที่เกี่ยวกับเรื่อง AI หรือ Canva นะครับสวัสดีครับ